มาดูกันที่อู่ต่อรถบัสนะคะมีเฮค่ะหลังรัฐบาลรับต่อรถบัสโดยสาร เอ็น จี วี สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสาม คันค่ะ ผู้สื่อข่าวนะคะได้รายงานว่าทางสมาคมอู่ต่อรถบัสบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเมื่อวันที่ เก้า เมษายนทางครม.ได้มีมติผ่านโครงการจัดซื้อรถบัส เอ็น จี วี กว่า สามพัน คันจะไหลเวียนมาสู่ชาวไทยถือว่าเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยกลุ่มต่อรถบัสบ้านโป่งมีศักยภาพส่วนใหญ่จะประกอบจำพวกคัสซีเครื่องยนต์และต่อบอดี้หรือตัวถังของรถให้กับรัฐบาลโดยสมาคมอู่ต่อรถบัสบ้านโป่งมีความพร้อมเนื่องจากมีการทำรถมานานกว่า เจ็ดสิบ ปีแล้วที่ได้ผลิตรถบัสให้กับคนไทยได้นั่งใช้รถมาตลอดดังนั้นงานใหญ่ขนาดนี้นะคะหากคนไทยไม่มีโอกาสได้ทำพวกเราก็จะเสียโอกาสค่ะรัฐบาลจะมีเงินลงทุนประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านบาทถ้าเกิดมีโอกาสนำเข้าสู่ชาวราชบุรีจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งโดยเฉพาะทุกคนแต่ละอาชีพอย่างช่างเหล็กช่างสีช่างอลูมิเนียมช่างพลาสติกช่างทำเบาะทำให้เงินทองได้ไหลเข้าสู่กลุ่มช่างต่างๆทุกคนซึ่งกลุ่มช่างของอำเภอบ้านโป่งมีความพร้อมมากจากรถ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คันถือว่าอย่างไรก็ผลิตทันในระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สอง ปีสำหรับโครงการดังกล่าวทางกลุ่มต่อรถบัสบ้านโป่งนะคะได้รับจ้างเฉพาะต่อตัวถังอย่างเดียวส่วนผลิตภัณฑ์เช่นฮีโน่ของจีนและเกาหลีเป็นผลิตภัณฑ์ของประเทศนั้นๆส่วนของกลุ่มต่อรถนะคะจะทำเฉพาะบอดี้ของตัวรถเป็นหลักสำหรับสิ่งที่อยากให้รัฐบาลช่วยเหลือก็คือถ้าเกิดคนไทยมีโอกาสมีงานทำจะทำให้เงินทองไหลเวียนเข้ามาหากมีการรวมตัวกันจะเป็นการฝึกฝนฝีมือของคนไทยในอนาคตถ้าเป็นกลุ่ม เอ อี ซี เข้ามาสิบกว่าประเทศมารวมตัวกันถ้าจะมีโอกาสก็จะผลิตเพื่อจำหน่ายไปทั่วโลกก็สามารถทำได้เช่นกันแต่งานล็อตใหญ่ๆยังไม่ค่อยมีเข้ามาถึงมือหากมีการผลิตของทางกลุ่มสามารถทำได้ทั้งนี้นะคะโครงการดังกล่าวรัฐบาลได้กำหนดไว้ว่าถ้าเป็นรถร้อนหนึ่งคันใช้งบประมาณคันละ สามจุดแปด ล้านบาทรถแอร์คันละประมาณ สี่จุดห้า ล้านบาทในเรื่องของการประมูลจัดซื้อจัดจ้างหลักๆคือเรื่องของผลิตภัณฑ์และจะต้องเข้าไปประมูลทางกลุ่มอู่ต่อรถบัสบ้านโป่งมีหน้าที่รับจ้างต่อตัวถังหรือบอดี้อย่างเดียวทางกลุ่มจะต้องไปเจรจากับกลุ่มเจ้าของผลิตภัณฑ์ว่าจะให้เราทำหรือไม่แต่ถ้ารัฐบาลเห็นว่ากลุ่มบ้านโป่งเป็นกลุ่มที่ใหญ่หรือที่เรียกกันว่ามีภูมิปัญญาท้องถิ่นทำมานานก็อยากขอร้องให้ทางรัฐบาลช่วยสนับสนุนอย่างน้อยทุกคนก็จะได้มีอาชีพหาเลี้ยงตนเองต่อไปทางรัฐบาลโดยรัฐมนตรี สามสิบห้า คนนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเป็นคนชัดเจนนะคะทำงานโปร่งใสและนายกรัฐมนตรีมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่องทางสมาคมอู่ต่อรถบัสบ้านโป่งต้องขอขอบคุณนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและผู้บริหารทุกท่านที่ยังเห็นความสำคัญกับฝีมือช่างไทยและให้งานต่อรถโครงการดังกล่าวแก่ชาวราชบุรีทำให้ทุกคนได้มีงานทำสมดังคำที่ว่าไทยทำไทยใช้ไทยเจริญพัฒนาฝีมือช่างคนไทยเงินทองก็จะไม่รั่วไหลอีกด้วยค่ะ
ได้อยู่แล้วแต่ประเทศไทยทำได้แน่นอน คือทำไม่ได้ไม่มีหรอก ทีนี้ ถามว่ารายการผลิตไหวไหม